แต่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  เฮ้ยมีตัวล่องหนด้วย เลิกยุ่งกับของของฉันบ้านมึงไม่เคยมีน้ำมันแดกหรือไง
ไป
แม่งเอ้ย
แต่ว่าท่อพัง
รอบนี้ ยากกว่าเดิมเพราะว่ามันไกลกว่าเดิม
ไกลกว่าเดิมเหรอฮะ
ใช่
ลง
เนี่ยมันเขียนบอกอยู่ว่าความลึกของถ้ำระดับสอง อะไรอ่ะ
โอ๊ย
โอ้โห
Refinery คืออะไรวะ
อ้อ
โอ้ย
โอ๊ยเหี้ย
โอ้ย
โหผมมาก็เจอ
อะไรเนี่ยมันคือตัวอะไรเนี่ย
ไอเชี่ยหนอน
ผมมาก็ ผมมาก็จัดเลยเหรอ
หนอนด้วงเออ
เออ
โอ้โหข้างบนโอ้ย เก็บก่อน โอ้ย
เก็บติดตามเหมือนกันแล้วกันนะฮะ
ออกมาก็เยอะเลยอะ
โอ้โอ้
ผมมาก็เล่นเลยฮะ
หลบอยู่หลบอยู่ ระวังนะ
อันนี้เวลอะไรนะฮะ
ไม่รู้ว่ะ สอง
โอเคฮะ
ยิงเพื่อนเฉยเลย
อืม
ซื้อ
สองในไอ้หนอน
ไปฮะ เอ่อกลางซีดสิบสองไปทางไหนกันนะ
ไปแล้ว Crafting material โหเยอะว่ะรอบนี้สัตว์ประหลาดเยอะมาก
ว่าตึงแล้วตอนนี้
โดนอีกแล้วโอ้โหบินได้ด้วย เยียบเลย
นะครับ
เออ
ตอนนี้เราเก็บอะไรนะ
หลบโล่บัตชั่นสิบสองไอ้กังซีด เป็นยังไงก็ไม่รู้
เอ๊ะ
เอาเชียเผาผิด
โหมันมันต้องมีตัวอะไรผลิตแน่ๆอะ ลองบิน
อืมน่าจะ
เออไม่แน่นะ
ไปแล้วกัน ผมผมลองบินไปไม่ได้อ่าสลิง
โอ้ โอ้ เมื่อมีไฟ อืม
ใช้อย่างนี้
อันนี้ยิงตูดเขียว
ผมนี่เหรอไข่
สวย
อา
เฮ้ยอะไรวะนะโอ้โอ้ผิดผิดผิด เอะอะก็ว่ารักเอะอะก็คิดถึงไม่ใช่
ผมเห็นรังไข่แล้วผมเห็นรังไข่แล้ววิดเดอร์ใช่ไหมฮะ
โอ้ <laughs> มีนี่สองอันเลยไป
รังไข่อยู่นี่ครับวิดเดอร์
ไหนวะ
ข้างบนเลยฮะ ผมมาสำรวจแล้ว
เอาขึ้นไม่ได้ มันต่ำเกิน
รังไข่มันเยอะชิบหายเลย ผมถอยนะ
ฆ่ามัน โอ้ตก
เดี๋ยวปล่อยแล้วฮะแม่งเยอะอะคือแบบมันเป็นรังไข่เลยอะ
เออกำลังไปแชลด้วย
ล้มแล้วด้วย ล้มล้มแล้วฮะอยู่ข้างล่างเลย
วู้ ไหนวะ
อ่ะ
ไหนวะคิว
เนี่ย มีคนจุ๊บให้ผมละ เดอะโฟร์หรือพี่มอสนะผมสับสนแล้วอะ
เออไม่รู้ชุดเหมือนกัน โอ้โหนั่นตัวแม่มันเหรอวะ อ๋อ breeder เออ
เจอ Breeder แล้ว
นะฮะ ตัวผมเป็นตัวสายสำรวจมาก่อนนี่รู้แล้ว
ใช่มันคือสเกลเออ
เนี่ย มีเจอตัวยักษ์
โอ้โหอันนี้ตัวใหญ่กว่าอีกอ๋ออันอันนี้อะไรวะเนี่ย Blood Nexus Nexus เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนเดโบเลย โอ้โหแม่งโคตรเยอะเลยว่ะโอ้โหเชี่ย
อันตรายมากฮะ
เออ
แต่ก็ ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าที่เรานะผมยาก
โอ้ยเชี่ยโทษโทษโทษ
เอาเลยฮะ
เอาเพื่อน
ต้องไปยิงใกล้ๆเพราะกระสุนมันกระจาย
ยิงอยู่ สอยมันเออสอยฟาร่า กำลัง
เอ้ย just เออ
justice อะไรวะน่ะ liquid mortal อะไรวะน่ะอันนี้คืออะไรใครอัญเชิญมา คิวเหรอ
รู้ว่าอยู่ดีๆมันก็ร่วงลงมาเอง
เออ
เฮ้ยมีตัวล่องหนด้วย
โอ้โห
อยู่อยู่ในโล่อยู่ในโล่
โอเคครับ
โล่เขียว
โล
เอา
โลลิง
ๆเอาหายแล้ว อ๋อมันอยู่ข้างๆ
ผมอยากอัญเชิญไอ้มิวมาก่อนอ่ะ
เพื่ออะไรวะเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย
เนี่ย
Liquid Morkite ทำอะไรได้วะ
เอ้าโอ้โหเต็มเลยโอ้โห ว้ายมันมาแล้วตัวล่องหนตายแล้ว
มันอยู่ไหนนะครับ ไอ้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่าใครโดนแดกวะน่าแม่ไม่ต้องโฟแน่เลยไม่พูดอะไรสักคำ
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ไอ้เชี่ยกูก็นึกว่ามันแบบว่าแดกแดกสัตว์ประหลาดด้วยกันเองอะไรอย่างงี้ที่ไหนได้เอาเชี่ยไม่ต้องโฟดีกว่า
ทำไมมันเอาอัญเชิญมิวไม่ได้นะฮะ
ไม่รู้โอ้ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้เอามิวมาด้วยหมายความว่ายังไง
ไม่ได้
ใช่ฮะยังไง
หรือว่าเราต้องแบบว่าเก็บแล้วมาใส่ที่ไอ้นี่อย่างเดียววะ
เป็นไปได้อยู่นะครับผมเปิดแสงก่อนแล้วกัน
นี่คืออะไรทำไงวะ โอ้พี่ใหญ่โอ้โอ้โอ้
อันนี้ต้องยิงตูดเขียว
ผมกลับไปตรงโซนมิวแล้วกันไหนอะ
ไหนวะ
เรื่องอะไรเลดชูการ์
เออ
เออ
เอา
อะไรอะ
Molly's on the space rig.
อ๋อเราต้องหาให้เจอให้หมด เลยเหรอไม่รู้ดิ
Maybe R and D's finally fixing that glit in her noggin.
ไม่ไม่ทราบเลยอะ
สรุปไอ้ refinery ไว้ทำอะไร ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่รู้เลย
ไม่มีใครรู้เลย
Bismol
อ๋อเออมันนี่เหรอ
Move out! Bag's full.
อ๋อ
Can't carry anymore.
มันให้เราต่อพลังงาน
ใช่ไหม
อ๋อปรับพลังงาน
กับไอ้เครื่อง
อืมเราต้อง
ไอ้เครื่อง
ปรับพลังงานในเครื่อง
ไปเชื่อมพลังงานของไอ้พวกนี้
เนี่ยที่กูถามว่าไอ้
ครับ
refinery เนี่ยทำอะไร โอ้โห ใส่เต็มเต็มเลย
ต้อง
Everyone, can I get some attention?
อ๋อเชื่อมพลังงานแบบท่อ
ทำไมใครเล็งอยู่ตรงนั้นวะเนี่ย เมทัลโฟเหรอ เล็งอะไรอะ
Pipe construction here.
ทางเดิน เหรอ อะไร construction นะ
เหมือนลำเลียงท่อแล้วครับ ไปลำเลียงท่อป่ะ
ท่อไปไหนอะ
ลำเลียงท่อไปหาไอ้ Refi
อ๋อท่อไปต่ออันนู้น
Yeah, it's a
เย้
ใช่ฮะ
pipe plonk down.
ผมไปหา material ต่อแล้วกันนะ ได้เต็มเลยเนี่ย
ว่าแต่ลำเลียงท่อไม่หมดโอ้โอเคฮะรู้เรื่องละผมไปสำรวจก่อนแล้วกัน
ไงต่อวะ เราต้องต่อที่เหลือให้หมดเหรอ?
เป็นไปได้สูงฮะ
กระสุนกูจะหมดแล้ว
เออ
มันจะมาอีกแล้วเหรอเนี่ย เออ
เตรียมตัวบูนะฮะทุกคน
ผมมาเจอ supply ได้ผมผมมาเจอ supply ได้ฮะทุกคนอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ไกลๆ
อยู่ตรงท่อหลัก ท่อเชื่อมหลัก
แต่กลับไปได้ง่ายๆ
โอเคครับ
ขุดทองอยู่
อ๋อ Deposit ตรงนี้นี่หว่า เออ
พิซซ่าก็ครบแล้วผมกลับไปหาทุกคนดีกว่าเปิดแมปเออพ่อใหญ่มาแล้วเห
มาแล้ว
มาแล้ว
รอ
ๆ
โอเคครับผมไปหาพี่
ว้าย
หมอ
โอ้โห ว้าวตายแน่ กูตายแน่
อ่ะ
กูตายแน่ กูตายแน่
ผมมาเจอเลยนะตรงนี้วะ
นี่แน่
ไอ้ตัวหมุน ๆ มันมาอีกแล้ว เออ กระเด็นไปนู่นเลย
reload โอ้ย ว้ายสับปะรดเต็มเลย ช่วยด้วย
ไอ้น้ำ supply อยู่ของอยู่ตรงนี้นะฮะเติมเติมของได้
ป๊อกป๊อกป๊อก สอยนก
Mantera Tri-Joy eliminated.
โอ้ตัวใหญ่พี่เบิ้ม
Out of ammo!
ไฟหมด ไอ้เชี่ยไฟกูหมดแล้ว
ตกใจหมดเลย
กำลังกำลังกระสุนหมดแล้วเพื่อน หมดแบบหมด
มามาตรงนี้เลยครับมาตรงจุดแรกเลยผมวาง supply แล้ว
Brace for impact. I'm taking some of the ammo.
Reloading
Supply
Some more
โอ้
มีคนยิงมาจากฝั่งนู้น ฟาร่า
โอ้
ไม่แน่โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ อย่าแล้ว มีใครมี ulti ไหม
หมด มันมันเมียนตีเหรอ <laughs> กระสุนหมดแล้วครับมาเติม
ulti ulti
supply กันเถอะ
Grabbing ammo.
มาแล้วระวัง
You lack with cave brain.
กำลัง
Your side. You getting sanitary go. Why are you shooting at me?
<laughs> เออหมดแล้ว ผมไปเทพลังงานต่อ
This way!
จัดไปครับ
Mobile refinery here.
เนี่ยของรอบๆนี้ก็เยอะนะเนี่ย ของแบบของแตกของตกเต็มหมดเลย
เดินออก
This is the mobile refinery.
อะไรวะ Build Pipeline อา
Clunk, clunk,
ต่อ pipeline สามอันเนี่ย เหมือนที่ Metal โฟร์ทำอะ
Phasionite. Like that.
เฮ้ย
อะไรวะ
<chuckles> กลายเป็นเกม Sonic ไปแล้ว กูสไลด์ Pipeline อยู่เนี่ย
<laughs>
<chuckles>
ว่าแต่เราต่อ
ต่อไม่พอเราต้องสร้างท่อมันด้วย
สาย
อือ
เออ
ทางซีเหรอ
แล้วกูเผลอไปกดไปโดนสไลด์กูก็เลยสนุกเลย อือ
<laughs> ดีแล้วฮะ
เออ ช่วยกันทุบอะน่าจะเร็วขึ้นเปล่า
เราต้องเราต้องหาที่เป็นเหมือนน้ำพุร้อนอีกอันหนึ่ง
เหมือนเหมือนอะไรนะฮะเราต้องหาเหมือนกับ
ที่เป็นเหมือนน้ำพุร้อนอะที่มันผุดออกมาจากดิน
ทาง อ๋อผมมาจากดิน รูดินเหรอไม่
ทุกคน
อ๋อ Objective กูเข้าใจแล้ว Objective หลัก ต่อ Pipeline อันรองคือสะสมไอ้
เออ
ไอ้นี่
อ๋อก็คือ
เพิ่งจะเห็น
นั่นคือหลัก
เห็น เห็นแต่ Collect ยังไม่เห็นต่อ Pipeline <chuckles>
ใช่ฮะเห็นแต่เขาเรียกเหมือนกันครับ
Tell me again, why didn't we bring a mule on this mission?
เดี๋ยวผมลอง สำรวจหายนั่นแล้วกันไอ้คอลเลกนั่นแหละ
With me! Surfing underground!
โอ้นู่นหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
I know the way!
ลองกด
ซื้อ
แท็บดูมันจะมีม่วงๆอยู่ตรงนู้นน่ะ
Look there!
ใช่ป่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะ
โอ้โห เต็มเลยที่ฐาน มาช่วยแล้ว
อ้อ ร่วง
ล่วงแล้ว ไหนอะใครล่วง
ร่วง
อ๋อล่วงไม่ได้ตาย เอา อย่ามายุ่งกับกุ้ง แม่งไงต้องประหยัดกระสุน
เหี้ยอะไรวะเนี่ยลูกตาเต็มไปหมดเลย
ผมก็อยากขยแยเหมือนกันครับ
<laughs> อยู่ตรงไหนนะ
อ๋อต้องเชื่อมยานให้เหมือนซ่อมยานให้ไปได้ ส่วนเก็บก็คือของรอง
Over here by the marker point.
ถ้าอย่างนั้นกดแท็บ สีม่วงม่วง อ๋อมันสีม่วงม่วงจะเป็นไพไลน์อันที่สามนะฮะ
เออกำลังไปอยู่นะ ไปไงไม่รู้
ไปไหนของกูวะเนี่ย
ผมเน้นหา collect collect นั่นละกันฮะถึงไม่รู้มันคืออะไรก็เถอะ
อะไรวะน่ะ เฮ้ย เจอดอกไม้ อันนี้ปะเนี่ย
น่าจะใช่นะ
ใช่ปะ ไม่ใช่ เมาส์สตาร์ น่าจะเป็น material เฉยๆ
ครับ งั้นเดี๋ยวผมเปิดแสงแล้วกันนะฮะ
เอ้า
ก้มแล้วก็เช็คดูให้
มันอยู่ตรงที่คิวยืนอยู่เลยนี่ นี่ไง
อะไรนะฮะนี่เหรอ
ไอ้ม่วงม่วงอ่ะ เนี่ย
นี่เหรอว่าแต่ผมสแกนก่อน
ทำไง อ๋อ นี่ไง request pump jack นี่ไง
โอ
โอ้ อยู่ห่างๆไว้ คิวระวัง เขาบอกให้ stay clear
เคครับ
เอาโดดเลยเหรอ ตายไหมนะ
ไม่ตายครับ ผมจะกระโดดเท่ๆเหมือนสไปเดอร์แมนแต่ผมลืมไปว่าเปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนปืนสลิง
นอน มาแล้ว มาแล้ว ลากปั๊มมาได้เลยนะครับทุกคน ผมขอขุดทองก่อน
ผมอยากรู้ Gunkseed มันคืออันไหนแล้วมันคือตัวอะไรอ่ะ
อยากรู้เหมือนกัน คนรู้คนเดียวคือมิสเตอร์โฟ
อะไรนะครับ
จังซีด
Gunkseed อะครับ จังแต่
เป็นก้อนกลมๆสีขาวๆ
ก้อนกลมๆสีขาวๆอยู่ตรงพื้นใช่ไหมฮะ
อืมเป็นยังไงวะ
ถ้าเปิดใน map มันจะเป็นสีเหลืองๆขึ้น
เหรอ
โอเคครับ
ไม่เห็นสักอัน <laughs>
ใช่ครับผมมันเป็นปีศาจอะไรไม่เห็นเลย ผมก้มตลอดแล้วกัน
ไหนพวกคุณลากท่อมาไม่ได้เหรอ
โอ้ไม่ใช่
ต้อง
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่เป็น กัง เอ้า นี่ไง โอ้โห
ไหนไหนครับพี่ปีซ่า
อยู่ข้างล่างนี่ เหมือนไข่กระโปก <laughs> เหมือนไข่กระโปก ห้อยตองแต่งอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมไปหาพี่ปีซ่าพี่ปีซ่าอย่าเพิ่งเก็บนะ
เออ เหมือนรังไข่แมงมุมอ่ะ
เนี่ย เนี่ยกำลังไป
เออแนวราบน่าจะสบายสุด
เออ เห็นยังเนี่ย
ไอ้นี่เหรอครับไอ้นั่นแหละนะ
เออ
ไอ้พวกนี้คือ Gunkseed ทั้งนั้นเลยนี่หว่า
เก็บเลย
โอ้
เก็บยังไง
เอ้า
ผมรู้สึก
เพื่อนจะมาแล้ว
ขยะแขยงไอ้ตัวนี้ชะมัดเลยอ่ะ
เก็บมาแล้ว เก็บมาแล้วต้องถืออย่างงี้เดี๋ยว
โอเคฮะ
เอาไปเอาไปไอ้ไว้ในไอ้นู่นเปล่าวะ
เออใช่ปะกำลังไป
ใช่
โอ้โหแล้วเดินช้าด้วยนะ
ตามมาเพื่อน
อย่างน้อยก็ยังโยน flare ได้อยู่ก็โอเค
เตรียมตัวเข้าโอ้โหเข้าแรงปะทะ
อ่ะโอเคผมฮะ
Wonder what slot the seven can't take.
โอ้ย
เออ
ผมจะปกป้องคุณพวกคุณ กระสุนหมด
โอ้ยพี่เบิ้มเชี่ย
โอ้โหใหญ่มากใหญ่โคตร
อ่าฮะเดี๋ยวเติมสะพายต่อ เดี๋ยวเติมสะพายต่อให้ครับ
ตูดมันยิงตูดมัน
ๆถอยถอยไหมพื้นที่แคบระวัง
โอเค
fall back fall back เอาตายแล้วเหรอ
ตูด อ้อยพิษ
Rock and stone Why
เดี๋ยวผมต่อผมวางสะพายต่อเลยนะฮะ
อ่าได้เดี๋ยวคุ้มกันให้
วางไว้ตรงพื้น ไม่หมายถึงพิซซ่า เดี๋ยวนะฮะ
โอ้ตัวนี้แม่งถึกว่ะต้องยิงตูดใช่ไหมเนี่ยไฟก็ต้องยิงตูดว่ะ
ใช่ต้องยิงตูดเขียว
โอ้อะ
โอเค
พื้น
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยตัวใหญ่มาก
มันบอกไม่พอฮะผมนึกว่าผมเห็นว่าเรามีสองร้อยห้าสิบ
เออด่ากันใหญ่เลยตีกันเอง
อะไรครับ
ด่ากันเองยิงโดนกันเองกระสุนหมดอีกแล้ว
เออ
ผมไปเอาไอ้นี่ก่อนดีกว่าโอ้
ผมตายแล้ว
ตัวใหญ่มา
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
ผมเป็นศพแล้วครับ
โอ้โหแม่งตัวใหญ่จริงว่ะแล้วแล้วจุดอ่อนเล็กนิดเดียวเอง เดี๋ยวไปช่วยคิวก่อนดีกว่าไม่ต้องไปสู้
มีขวานอยู่ข้างหลังด้วย
เออขวานกูเอง
มาครับ โอ้โหระวังไว้ข้างหลังนะครับระวัง
กระสุนหมด ว้าย
ครับ
กระสุนหมดสู้ไม่ได้ไม่มีกระสุนอะไรเลย
เนี่ยผมเรียก airdrop มาแล้ว
แล้วพอร์ตมาแล้ว
หนีอย่างเดียวตอนนี้
airdrop นี้นะ
อ้อ
เอาละ airdrop
ระเบิดใครว่าโคตรอลังการ โอ้ยเป็นเอฟ
airdrop ว่าระเบิดเอา
ซี หรือไงเนี่ยฮะตามกูจัง
เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ระเบิดไฟของ Gunner ระเบิดไฟฟ้าของสเกล
เก็บมาได้เลย
เติมกระสุนเติมกระสุน เรียบร้อย
ทำต่อ
แล้วผมกำลังไปเก็บ อะไรนะ Gunkseed นะ
โอเคครับเหมือนกันฮะไอ้คนไอ้สิ่งที่น่าขยะแขยง
อยู่ตรงไหนวะ น่าจะทางนี้ ไปสไลด์ไป เอ้าหมดแล้วเหรอ
ต่อเสร็จ แล้ว
All lights read green.
อะไรนะ
Pipelines and pump jacks are all in place, and the liquid morkite is waiting.
พ่อต่อเสร็จแล้ว ครับ
ว้าย
Return to the refinery and start up the pump sequence.
อ๋อเราต่อเสร็จแล้วฮะนี่มิสเตอร์โพ
เราต่อเสร็จแล้วแล้วเราต้องทำไงหาปั๊มครั้ง Gunkseed ให้ครบอ่ะ
Start Refinery
รีไฟ
สตาร์ทเครื่องแล้วเหรอ
สตาร์ทเครื่องแล้ว
The liquid morkite is being extracted. Refinery and all pump jacks are working at full capacity. Be warned, the noise will draw in the locals, so stay on your toes and do what you can to
เอาอีก แล้วเหรอกูเพิ่งจะจบ ไปเมื่อกี้นะอืม
อะไรวะ
protect and maintain the equipment.
ไม่
เพราะว่าเราสตาร์ทเครื่องเครื่องแม่งเสียงดังจะล่อมอนเข้ามา
อ๋ออ่า
Supply block positioned. Launching now.
มาแล้ว
กูเพิ่งจะจบกับพวกมึงไปกูต้องเอาอีกแล้วเหรอ
Brace yourselves. There's a big group of incoming enemies.
ว้าย ตัวลองหน
The pumps are working as fast as they can. Keep it up.
ตัวมันหล่อแล้ว
วิ่ง
Pump sequence at twenty-five percent. All systems running at one hundred.
Reloading reload เต็มเลยโอ้ยตัวลองหนเล่นกูแล้ว
หมดครับ
Malfunction along the pipeline. Maintenance crew, to work.
ได้อยู่ปะสไลด์ไปแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะเนี่ย เอาท่อพัง
เอาชิบหาย
โอ้ทำไมชอบ
เอาพ่อพังตรงนี้เลยนี่ทำไงอ่ะ
ครับ
ซ่อมป่ะ
นี่ไงซ่อมอยู่
ซ่อมซ่อม
สูย่อม
ซ่อมไงนะฮะ
ซ่อมเสร็จแล้ว กด E ค้าง
ตรงไหนที่ มันขึ้นเป็นสีแดงๆอะ
This pipeline is fixed, but there are more outstanding issues.
พัง
ผมอยากได้โอ้ยโอ้โหตรงนู้นก็พังเหรออันนี้คืออะไรวะเนี่ยเออจริงด้วยมาแดกท่อทำไมเอาไป สูย่อมสูย่อมสูย่อมฝั่งนู้นมันตีใหญ่เลยนี่แน่เอาอะไรกระสุนบอล
ซ่อมซ่อมยังไงนะฮะเนี่ย
กด E ค้างเหมือนเหมือนชุบเพื่อนเลยเหมือนกันเดะ
However, we still have malfunctions in the system.
ตรงตรงไหนอะตรงปลายตรงปลายอุโมงค์เหรอฮะ
มัน มันหมดแล้วมั้งอ๋อมีอีกนี่เส้นเส้นสอง
เจอแล้วเจอแล้ว อ้าย
Gunkseed อยู่ไหนอยากได้
เจอจุดท่อซ่อม
Gunkseed นี่ไงจะโอ้โหเต็มใช่ป่าวะน่ะ
กำลังซ่อมท่อให้อยู่
จริงด้วยอยู่นี่เต็มเลยอยู่บนหัว
โอ้ไอตัวนั้นขยะแขยง
ชี้ตัวเบลอเลยปะน่ะไม่ใช่
แล้วฮะ
แล้วฉันจะเอา Gunkseed ไงฉันต้องยิงเหรอ
ใช่ครับนี่ครับเนี่ย
จริงด้วย กำลังไปแชร์ด้วย โห Gunkseed ที่พื้นตรงนั้นก็มี
ผมเป็นคนยิงไว้เมื่อกี้
สุดยอด ใส่ไข่ลงไป เออ ไหน
นะฮะ
อ้าวหาย
น้อง Overcook
เก็บไปแล้วเหรอ
ใช่เก็บแล้วครับ
เหี้ยตัวใหญ่เกินหนี
ไหนวะกำลังเดี๋ยวไปช่วย
Morkite is running again. Keep up the good work.
อ้อ
We'll be done in no time.
เพื่อนอยู่ไหนกันวะไม่เห็นเลย
ผมเป็นกับแมลงเหมือนกันครับ
ว้ายตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
We got company, and it's a nice one.
เราได้บริษัทมาแล้ว
Pump sequence at fifty percent.
ยอด
ไปฮะเก็บหมดกันเถอะ
สสไลด์สไลด์ไปด้วยยิงไปด้วยโคตรเท่โคตรแบบพระเอกหนังอินเดีย โอ้ Gunk Seed เต็มเลย
เบียร์ด้วยใช่ไหม
เก็บเก็บเร็วทุกคน ไปเก็บได้ทีละลูกด้วยนะไม่
เคลียร์ เคลียร์ไอ้พวกซอมบี้พวกนี้ก่อนฮะ
ยังสไลด์หนอนไป
มันคือซอมบี้
Gunk Seed แปดแล้วว้าว ไปรอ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  อย่าเข้ามา โอ้เยอะไปปะวะ เอฟ ซี โอ้โหแล้วของพังเต็มหมดเลยไปแล้วคิวลงไป
Pipelines are leaking.
นอน
Get on it. Get them fixed.
เออ
This pipeline is fixed, but you need to clear all malfunctions in order for the refinery to run.
ซ่อมอยู่ ซ่อมอยู่ คิวกำลังไปช่วย
ขอบคุณมากครับ
เออโอ้ย
ช่วยกันทุบเร็ว
พิษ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 
ครับ
อย่าพิษอย่าพิษ เลิกยุ่งได้ไหม
ต้องไปซ่อมอีกอ่ะ
เออ
กระสุนหมดแล้วอะ
โอเคฮะเดี๋ยวไป airdrop ตรงนี้ครับ
ยอด
นี่นะ
Roger that. Supplies are coming.
เราต้องวางแผนแบบว่าเรียก supply เผื่อแล้วนะ เรียกเรียกตอนหมดแม่งไม่ทัน โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ได้ครับเดี๋ยวผม
Repaired, but other pipelines are still malfunctioning.
เดี๋ยวผมจะเป็น คนปู supply เองฮะ
จัดไป
ผมจะเรียกแบบ ได้นิต้ามาวางไว้ตรงดักอะแบบวางดักเลยไม่ต้อง
เออ Gunk Seed เลยแค่สาม
แต่
ผมนำนำลำเลียง Gunk Seed เอง
ข้อไหนพังวะ
อยู่ไหนวะ
ข้อสามเดี๋ยวผมกับพี่พิธาลำเลียงซีเองฮะ
ไม่เห็น Gunk Seed แล้วอะ ยิงกระสุนก็ไม่มีให้ยิงแล้วอะอยู่ไหนวะ
วางกระสุนแล้วเนาะ
Extraction is back up and running.
โอเค
Let's hope it stays that way.
สวยสวย เหลือแค่สองอัน Gunk Seed
Pump sequence at seventy-five percent.
นี่ครับ เยอะเลย ตรงเนี้ย
Let's squeeze those wells dry.
ไม่ ไม่มีกระสุนยิงข้างบนเนี่ยทุกคน
มาร์คหน่อยอยู่ตรงไหนกัน
We got company. Incoming swarm approaching you.
กังซีดอะ
แน่ๆอยู่ตรงนี้
ไปแล้วครับ
อีกแค่สองอันคนละอันผมได้แล้วอันนึงผมได้แล้วอันนึง
โดนล่ออีกแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
ก่อนนะ
สไลด์หนอน หนีไปแล้วบ๊ายบาย หมออยู่คนเดียวเดี๋ยวไปช่วย จะใส่ Gunk Seed ก่อนแล้วเติมกระสุนเดี๋ยวไปหา
วางมากๆแล้ว
Gunkseed อันสุดท้าย
The
โอ้มีไอ้นี่สองอันเลยเหรอ
พอละ
maintain them.
อันนี้เดี๋ยวขนเองก็ได้
ไม่ไงเลิกอยู่กูได้ไหม
โกยโอ้โหช้าชิบหายเลย
เลิกยุ่งกับของของฉัน
เฮ้ยสไลด์ไปได้ไวอยู่
บ้านมึงไม่เคยมีน้ำมันแดกหรือไง แม่งเอ้ย
แต่ว่าท่อพังอีกแล้ว
เออซ่อมอยู่สู่ย่อม ซ่อมแล้วอันนึง
โอเคฮะ
ครบแล้ว
This pipeline is fixed,
อีกอัน นึงเนี่ยนี่ซ่อมอยู่อีกอันนึง
but you need to clear all malfunctions in order for the refinery to run.
ไปหาอีกจุดไปหาอีกจุด
ต้องอย่างเดียวเก้าสิบแปดเปอร์โอ้ยพังหมดเลยนี่หว่า
เร็วเร็วเร็วอีกอันนึงอยู่ไหน
Secondary objective completed. Now finish the job.
น่าจะเป็นสายที่เราเจอ Gunkseed อัน แรก
Pipeline functional again. However, we still have malfunctions in the system.
เจอแล้วโอ้โห รั่วสองที่เลยนี่หว่า กำลังซ่อมให้อยู่
ได้ได้ยินเสียงอยู่กำลังไปสู่ย่อม กำลังไปแชร์ด้วย เลยเอาหมดแล้ว กำลังไปแชร์ด้วยไปกลับบ้านไปแล้ว
เรียบร้อย
หนี
ร้อยเปอร์เซ็นต์
Fix the problem. Everything's running smoothly again.
fall back fall back อย่าเข้ามาถอยไป ชิวๆว้าย
All the noise is pulling in the locals.
ฆ่ามัน
Take them out before they gnaw
ว้ายบินมัน
ฮะตอนนี้มีใครตอนนี้ใครมีใครไม่ได้ลงกลุ่มไหมฮะ
ไม่ได้ลงอะไรนะ
แบบไม่ได้ลงกลุ่มอ่ะแบบเทพไม่ได้ลงกลุ่ม
กลุ่ม
ทีนี้ก็เหลือแต่ฆ่ามอนให้หมด
ฆ่ามัน
อ้ายร้อนเอ้ย
ฝากจัดการด้วยกันเนอะเอาขอโทษร้อนแล้วกูก็ร้อนอะไรวะเนี่ยโอ้ย
โหลดไปแล้วเหรอครับ
ยิงตูดอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยกอแตกกอแตกอ๋อตีเข้าเลือด
กูเผาใครวะน่ะใคร สไลด์ไปนู่น
Cargo rocket is returning to orbit. We're sending in the drop pod to get you out.
ผม ครับมือลื่นเลย
Hang tight.
ใครเลือดน้อยเอานอตง่วงเอาใครง่วงมิเตอร์โฟ
drop pod มาแล้ว
ทุกคนอยู่ไหน
ผมช่วยคุณนะมิเตอร์โฟ ผมช่วยคุณ
เอาจริงพี่วิซ่าเหมือนเป็นผู้ช่วยเหลือ
เออ
เซ่เซ่อ้าวไม่ใช่
เซเซเอากระสุนหมด อย่าบังอย่าบังไฟผมมันร้อนผมมันร้อนแรง
กูมายิงตูดมันอยู่
แต่เติมกระสุนได้เลยนะฮะ
เออแอบเติมอยู่ กระสุนหมดแล้วเติมไม่ได้
เตรียมตายแล้ว ไปทุกคนกลับไปที่
ระวังข้างหลัง
drop pod กันดีกว่าไปเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว drop pod อยู่ไหนวะเอาอยู่นู่นนี่วะ
ครับฮะ
นี่นี่นี่กระสุนไฟผมหมดแล้วนะไปเร็ว
ใจมา
สไลด์นอนไว้เออ
อ้าว
แต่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  แต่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  แต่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 มาถึงแล้ว
นะฮะ
ไปไปรีบเข้าไป เออ
Fall back
ว้าว
เย้ ตอนนี้สวยครับ
สวย ตอนนี้ดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออ
Rock and Stone
For rock and stone!
คนแคระจงเจริญ
complete รอดตายกันหมด
Yeah perfect ว่ะไม่มีใครตายของอะไรก็ผ่านหมด นี่ โคตรเท่ครับ
แต่ทำไมผมฆ่าได้น้อยสุดไม่ถึงหลักร้อยเลย
ทำ ทำไมผมต้องถามว่าทำไมผมฆ่าได้เยอะสุดวะไอ้ gunner พวกคุณทำอะไรกันเยอะ
ว่าแต่ซ่อมท่อกันอยู่ไง
<laughs> เฮ้ยมิเตอร์โฟล้มหนึ่งว่ะผมช่วยคุณนะมิเตอร์โฟ
มี มีคนเผาผมอะ
ผม ผมว่ามิสเตอร์โฟนน่าจะหมั่นไส้แล้วล่ะ
รอบหน้าเดี๋ยวผมล้มให้คุณช่วยแล้วกันนะ จะได้ทัดเสมอกัน
เย็นๆนะครับผมสเกลต่อแล้วกันผมชอบมัน
<laughs> เราต้องอัปเกรดจริงๆจังๆแล้วอ่ะ การอัปเกรดช่วยได้
In recognition of your performance, your security level has been upgraded.
จัดไปฮะ ผม ผมว่าผมจะอยากไป full scale อะผมไปสเกลแล้วกัน
You've been granted access to new regions of Hoxxes.
อ่า
Congratulations, miner.
Assignment mission three of ten complete โอเค
โอเค